บุญแปลว่าอะไร ความประพฤติชอบทางกายวาจาและใจ ความดีหรือกุศลธรรม ข้อ2เนาะ กุศลธรรมเนี่ย ดี คุณงามความดี เอายังไงก็ได้ที่เป็นใจเราสบาย ทำแล้วใจเราเบา ใจเรารู้สึกดีอย่างเงี้ย แม้เขาจะด่าเราแต่เราจบที่ใจเราได้ไหม เกิดเป็นบุญที่ใจเราแล้ว ต่อให้เขาจะด่าเราอะนะ ต่อให้เขาจะโวยวายเราอะนะ แต่ถ้าใจเราแบบจบจริง พิจารณาแล้ว เมตตาแล้ว เห็นตามความเป็นจริงแล้ว แล้วมองแล้วว่ากูจะยึดอารมณ์นี้ไว้ทำไมวะ กูจะยึดอารมณ์โกรธนี้ไว้ทำไมวะ เพื่อให้ใจเราหนักทำไมวะ ไม่เมตตาตัวเองเลยเนาะ ปรับใจแล้วก็แบบยกออกแล้วไม่โกรธแล้วเบาเลย สมมติถ้าเราเบาเลยปุ๊บเกิดบุญตรงนี้แล้วค่ะ เกิดบุญแล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นคนชอบมีนิ่งบุญว่าการทำบุญคือการไปถวายสังฆทานเสมอ แต่มันมีรายละเอียดยิบย่อยกว่านั้น เช่นเราเดินไปซื้อหมูปิ้งที่หน้าหมู่บ้าน แล้วเรายิ้มให้เขา อันนี้เป็นบุญยัง เป็นแล้วดิ ก็ตามความหมายไง คุณงามความดี เราทำดี ดังนั้นวันนี้กี้บอกว่าอะไรนะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ แปลว่าอะไร ให้ทุกคนแบบร่วมแบบรู้สึกดีไปกับนิกกี้แค่นั้นเอง เฮ้ยบุญมันฝากกันได้ด้วยเหรอวะ ยกให้กันได้เหรอวะ มันเอาง่ายๆแค่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีนิ่งว่าเขาไปทำอะไรมา แล้วเรารู้สึกได้ว่ามันดีนะ ประทับความรู้สึกเนี้ยไว้ แล้วมันจะติดไปจนทุกภพทุกชาติอะค่ะ